ขายอาหารตามสั่งหนึ่งวันได้กำไรเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือน เจ็ด ปี หกเจ็ด นะครับ
เรามาถึงที่ร้านประมาณตีห้าครับ ตอนนี้กำลังจะเปิดร้านนะครับ อันดับแรกเราก็จะหุงข้าวก่อนนะครับ ข้าวสวยเราพร้อมขายแล้วครับ ขณะนี้เวลาหกโมงเช้าครับเพื่อนๆ พร้อมขายแล้วครับ เราจะขายไปจนถึงประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองครับ เราจะปิดร้านนะครับ
เอามาอ่านแล้วมาเกาะกล่อง วันนี้มัน วันนี้สิบบาทแล้วกันนะสี่สิบ
เออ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 
อันนี้สิบห้า
เออ
ห้าห้า
ห้าสิบห้า ราคาเดียวกันเหรอ
จ้ะ จริงๆแล้วอันนี้มันจะแพงกว่าแล้วที่ราคานี้ราคานี้ห้าสิบราคานี้หกสิบคิดห้าสิบหมดลูก
เออ อ๋อ
คิดห้าสิบให้ทุกวันแหละ
ห้าห้าแล้ว
อันนี้ห้าห้าแล้วเนาะ
ห้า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 
อันนี้สี่ห้า
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ไอ้คณะอีกสิบบาท
อ่ะ
ร้อยสิบบาท ทั้งหมดนี้ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ มีพริกชี้ฟ้า มีมะเขือเทศ มีหอมใหญ่ ข่า แล้วก็ คะน้า ทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ อ่ะ หมดอย่างเดียว มัดมัดเลย เออ มาเลย
เบอร์สองหนึ่งแผงครับ
หมูบดราคาเก้าสิบบาทครับ ไข่หนึ่งแผงราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ หมูบดหนึ่งกิโลครับเราจะใช้ หมูบดหนึ่งกิโลเราจะแบ่งเป็นสองถุง ส่วนหนึ่งก็เอามาใช้อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปใส่ตู้ไว้ก่อน ทั้งหมดแล้วเราค่อยซื้อนะครับ เราจะไม่ซื้อมา standby ไว้เยอะ เพราะยังไงเราอยู่ในตลาดอยู่แล้ว หมดอะไรหมดก็วิ่งซื้อได้เลย ซื้อมาเยอะวันนี้เหลือก็เป็นของเก่า เอามาแค่พอใช้ไม่พอค่อยวิ่งใหม่ก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ โอเค
ไหนอ่ะ
เรียบร้อย
มีอยู่ตัวหนึ่งอาหารด้วย หางมันไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้จะเนาะไม่โดนอะไรเขียนเขินพัก หางยังไม่โผล่กำลังโดมันอ่ะ
ไม่เห็นมาเลยวันเนี้ย
เออนี่ไงยังไม่มาเลย หมาที่ขับที่ลอยมันให้ลูกพันมัน ไม่เอาหรอกหมาอย่างเงี้ย ตายห่าเลย ดีเลยชิบเป่ง
เออ
กลัวหลานจะเจ็บกลัวน้องจะเจ็บตะเข่ากูที่ถลอกหมด
ใช่
ไม่มีใครเป็นเจ้าของหรอกเราขี่ชนน่ะ
ใช่
หาเจ้าของยาก
ไม่มีเจ้าของหรอก
อีนุ่นลูกเยลุยเนี่ยเชื่อไหมมันวิ่งวนรอบรถ
อืมลูกมันรู้ ยุ่งยากเขาไม่เนี่ย
อีนุ่นรู้จะทำยังไงหมามันขับอ่ะเจ้าของก็ไม่มาเรียกอยู่ต้นทางบ้านกูนี่แหละ
อะไรมัน
มันขับอีนุ่นอีนุ่นน่ะ โดนกัดใช่ไหมทีนี้อีนุ่นมันก็ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่หมาเขาอีนุ่นมันอุ้มโย
มีน้ำใจด้วยถึงตรงนี้ค่ะ
อีนุ่นบอกไม่ใช่ก็มึงเลี้ยงมึงก็ว่าไม่ใช่หมาบ้านตัวเองก็ตัวเองนั่นหลงไม่ใช่หมาตัวเอง
มันจะหวานแล้วลูก กินใช้ตายก็หายแล้วเหรอ
หมาใครก็ไม่รู้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใครก็ไม่รู้เขาก็มา
อ่ะมาเลยมาเลย
พาไปรักษาแล้วกันเราไม่ว่า คนนี้ก็แปลกนะพาไปหาหมอแค่นั้นแหละไม่มีพวกเขาจริงฉันยังขยับนะเพราะมันไม่หยุดตากูต้องใช้เชือกด้วย ที่ต่อยอยู่เฉยๆก่อนนะแล้วก็ไปไปโรงพยาบาล ที่มันงับเที่ยวมันเลย แต่ไม่ได้เกี่ยวถลอกนะมันงับงับลงไปในรู เออ ไม่ได้แบบเกี่ยวถลอกนี่ใช่ไหมงับอย่างนี้ที่เชือกมันตอกเชือกมันจมไง ไอ้ส้ม อ้วนมันไอ้ส้มนั่ง นู้มันบอกไอ้ส้มมะม่วงมันดีนุ้ยอ่ะกูเห็นมันบอกกูว่าแล้วเรียกไม่ทันไงไอ้ส้มมันยืนกูจะบอกให้มันจะงับมันยังไม่ทันเรียกอีแก่เลยมันพุ่ง นั่นน่ะพายายส้มไปหาหมอล้างแผลยายส้มหนูกูไม่รู้จะทำยังไงก็ส้มหนูกูจะเรียกไม่ทันเองก็งับไม่ทัน เพราะมันงับเขาหลายคนที่แก่หลายคน ยายแอลอ่ะนั่งคุยกับแม่กูอะหน้าบ้านอ่ะแก่มันก็นั่งข้างแม่กูแม่กูบอกว่ามึงนั่งเฉยๆนะเดี๋ยวแก่มึงงาบเนี่ยอ้าปากกันได้ยายแอลก็นั่งที่เสียแต่มันนั่งอ้าแล้วมันก็งับที่บ่าแบบงับเล่นกัน โอ้กลัวที่หาย ที่แล้วจะกลัวกลัวมันจะกัดไง แม่บอกมึงนั่งเฉยๆมึงอยู่กับกูไม่กัดเลยอีแก่ก็แหมมันทำมันนั่งงามงับบ่างับเล่นๆไม่ได้กัดหรอก
ไข่ตุ๋น นี่ตามมาเลย อืม ใช่ ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้าครับออเดอร์ก็มีมาเรื่อยๆ ตักข้าวตักข้าวผมสามกล่อง ตักข้าวผมสามกล่อง
ข้าวอะไร
ข้าวราดทั้งหมดเลยสามกล่อง ตอนนี้เกือบจะแปดโมงครับออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเอ่อ อะไรวะ พี่แกงหมูกรอบสองกล่อง แล้วก็กะเพราไก่ปนหมูกรอบไข่เจียวโปะด้วยหนึ่งกล่อง สามกล่องเลย ขอไปโหระพาด้วยขอถั่วฝักยาวด้วย แล้วก็ อ่ะเข้าได้เลย อืม แล้วมันมีเวลาให้มันมันก็ได้เยอะ
<laughs>
ยังไม่เห็นผลตอนนี้อ่ะ
สบายจิวไง
อืม
ลุงเห็นป่ะแกแกชอบเอาพวกนั้นน่ะใส่ที่หัวแกน่ะพวกน้ำตรงน้ำตาลพวกนั้นน่ะเนาะ
เออ
ชิลมากเลยแกตาเดชอ่ะ
ยังไม่ถึงเวลาสิ
อืม อันนี้ของใครมั่ง
ของไอเนี้ยโรงพยาบาล ของแก
วานผู้หญิง
ครับ
จ้ะ เอามาซื้อประจำ
เดินไปห้องกันเลยใช่ไหม ตอนนี้หกสิบกับห้าสิบร้อยสิบบาท ข้าวต้มสี่สิบ
ค่ะ แกงป่าของหนึ่งแกงแสวง
แกใส่ไป ใส่ถุงเลย
ใช่ ไม่ทำลาย
ตอนนี้เกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ก็ยังพอมีออเดอร์อยู่แต่ว่าเบาบางแล้วเริ่มน้อยแล้ว เราจะขายไปจนถึงเอ่อประมาณบ่ายโมง ตอนนี้เกือบจะเที่ยงนะครับอีกประมาณสิบนาทีจะเที่ยง ลูกค้าก็เริ่มหมดแล้ว สักประมาณบ่ายโมงก็จะเก็บ ตอนนี้ก็ตัวไหนที่เราไม่ใช้ก็ทยอยเก็บแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้วครับลูกค้าก็เริ่มหมดแล้วเราก็เริ่มทยอยเก็บของล้างจาน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับร้านก็ปิดแล้วเมื่อเมื่อตะกี้มีมีลูกค้ามาสั่งกับข้าวอีกสี่อย่างประมาณสามร้อยก็จบแค่นี้ ปิดร้านประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ เดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังทีหลังว่าวันนี้เราขายได้เท่าไหร่แล้วก็ต้นทุนเท่าไหร่โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่แล้วก็จ่ายไปเท่าไหร่บ้าง รายจ่ายทั้งหมดที่ผมคิดมาแล้วก็รวมมาได้ทั้งหมดประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทนิดๆอาจจะมีบางส่วนที่ไม่ได้คิดไปก็ไม่เป็นไร ประมาณเจ็ดร้อยบาท อันนี้ยังไม่รวมค่าแรงลูกน้องค่าแรงตัวเองนะ ส่วนรายรับครับเรานับแล้วทั้งหมดได้ประมาณเกือบ สองพัน ถ้าคิดเป็นจานจานละสามสิบก็ประมาณเจ็ดสิบจาน เจ็ดสิบเสิร์ฟ บางทีก็อาจจะจานอาจจะไม่เยอะแต่ว่าข้าวกล่องจะเยอะ รายได้ประมาณวันละ สองพัน อันนี้คือขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำประมาณนี้แหละแต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็จะมากกว่านี้ แล้วก็หักด้วย ต้นทุนประมาณเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพัน บาทหรืออาจจะถึง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย แล้วแต่ โดยส่วนตัวแล้วก็ยังบอกว่ายังพออยู่ได้ขายได้ แต่ว่าไม่มีกำไรมาก ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีหนี้ เราไม่ได้ไปกู้ยืมใครเข้ามา เรามีทุนของเราเอง ก็เลยอยู่ได้สบายๆแบบได้เท่าไหร่ก็เอา ได้เท่าไหร่ก็เป็นกำไรทั้งหมด โอเคครับ สรุปได้ สองพัน แล้วก็รายจ่ายประมาณ เจ็ดแปดร้อย แต่ของบางอย่างก็ยังใช้ไม่หมดนะครับ อย่างเช่นไข่ ไข่ก็เหลือประมาณเกือบ สิบ ฟอง ผักพวกนี้ก็ยังพวกนี้ก็ยังใช้ได้ต่ออีก พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องซื้อเยอะพรุ่งนี้ต้นทุนอาจจะเหลือสักห้าหกร้อย โอเคครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมครับ